บัวปริ่มน้ำ อี พี ที่สี่ เช้าวันถัดมา วุฒิไกรกับสาลีลงมาทานอาหารเช้ากันที่ห้องโถง อลินาลากำลังจะเดินทางไปทำงาน เนื่องด้วยที่อยู่ใหม่ เธอจึงต้องออกจากบ้านเช้ากว่าปกติ เพราะว่ายังไม่คุ้นทางดี นาราจะไปทำงานแล้วหรอ มากินข้าวเช้าก่อนสิ เสียงเรียกของพี่สาวทำให้เธอที่กำลังเดินผ่านไป ถอยหลังกลับไปหนึ่งก้าว พร้อมชะโงกไปหาที่มาของเสียง สวัสดีค่ะพี่สา สวัสดีค่ะคุณไกล มือน้อยกลับพุ่มไหว้ทั้งสองอย่างนอบน้อม จะไปทำงานหรอ ดีเลย วันนี้ผมมีประชุมกับคณะผู้บริหาร ทานข้าวแล้ว คุณไปพร้อมผมสิ อลินารามองพี่สาว เป็นการขออนุญาต สาลีพยักหน้าให้เล็กน้อย ก่อนที่จะหันไปมองหน้าคมหล่อของวุฒิไกร เขาหน้าเหมือนธนินไม่มีผิด จะต่างกันก็แค่รอยริ้วรอยแห่งวัยเท่านั้น ขอบคุณค่ะ รถหรูของผู้บริหารโรงแรมมาจอดที่ทางเข้าข้างหน้า ซึ่งปกติแล้ววุฒิไกรจะเข้าไปจอดใต้อาคารที่จอดรถส่วนตัวของผู้บริหาร และอยู่หน้าลิฟต์สำหรับผู้บริหารเท่านั้น แต่วันนี้กลับมาจอดตรงทางเข้า ประตูด้านหลังฝั่งคนขับถูกเปิดออก อลินนาราก้าวขาลงมาจากรถและยกมือไหว้ขอบคุณวุฒิไกรที่อยู่นั่งอยู่ข้างๆ มีพนักงานไม่ต่ำกว่าสิบคนเห็น และหนึ่งในนั้นคือสายตาคมที่จ้องมองอย่างพินิจ ธนินมานั่งจิบกาแฟอยู่ที่ห้องอาหาร ซึ่งติดอยู่กับด้านหน้าของโรงแรม เป็นลานน้ำพุ แล้วมีบ่อปลาคาร์ฟขนาดย่อม อย่าบอกนะ ว่ายายนี่ก็คือผู้หญิงอีกคนของพ่อ ตัดสินอยู่ฝ่ายเดียวในใจ พร้อมกับกระแทกแก้วเซรามิกสีขาวอย่างแรง กับโต๊ะปูด้วยกระจกหนา อยากจะวิ่งเข้าไปบีบร่างอรชรให้แหลกคามือ เขารุกพรวดด้วยอารมณ์ที่คลุกรุ่น พร้อมกับกระแทกเท้าตึงตังไปยังหน้าฟอนต์ สวัสดีค่ะคุณธนิน หัวใจดวงน้อยสั่นทุกครั้งที่สบตากับสายตาคมคู่นั้น วันนี้เขาไม่ได้ใส่แว่นหนาสีชาเหมือนทุกๆวัน เธอจึงเห็นแววตาที่แท้จริงของเขา แววตาที่ไร้ซึ่งเยื่อใย และออกจะเทไปทางชิงชังด้วยซ้ำ เขาเดินผ่านเธอไปโดยที่ไม่ได้รับไหว้เธอ เดินผ่านเธอไปเฉยๆ เหมือนกับว่าเธอเป็นอากาศประดับพื้นที่ไปอย่างนั้น อลินนารากระพริบตาทีๆ รู้สึกว่าหัวตาร้อนผะผ่าว ถ้าเกิดมีคนซื้อขนมให้ หรือว่าบอกว่าจะพาไปเที่ยว ห้ามไปเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม ถ้าบัวอยากไป บัวบอกพี่คินนะ เดี๋ยวพี่คินจะพาไป ประโยคที่เป็นห่วงเป็นใย สายตาที่มองมาอย่างอบอุ่น มันไม่หลงเหลืออีกแล้ว แต่ช่างเถอะ ถ้าเขาจำเธอได้ เธอเชื่อว่า เธอจะได้เห็นแววตาของพี่คินคนเก่าแน่ๆ ประตูห้องทำงานของผู้บริหารถูกเปิดออกโดยที่ไม่มีเสียงเคาะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เกี่ยวข้องอะไรกับเสี่ย เป็นธนินที่หุนหันพลันแล่นเข้าไปเสียดื้อๆ ขอโทษนะคะ คือดิฉันบอกคุณธนินแล้ว แต่ว่าเสียงของเลขาวัยสี่สิบต้นๆเอ่ยตามหลัง พร้อมกับงุดหน้ามองที่พื้นพรม วุฒิไกรยกมือเป็นสัญญาณว่าไม่เป็นอะไร ผู้หญิงคนไหนอีกล่ะ ก็ผู้หญิงที่ลงรถมากับเสี่ยเมื่อเช้าไง นั่นมันหนูอลินาลา เป็นน้องสาวของสาลี รอยยิ้มดูแคลน ยกยิ้มที่มุมปากของธนิน ถ้าผมเดาไม่ผิด เธอคงย้ายมาอยู่ในบ้านของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ร่างสูงเดินมาหยุดที่หน้าโต๊ะทำงานของบิดา พร้อมกับเท้าแขนทั้งสองข้าง ถ้าใช่แล้วแกจะทำไมล่ะ ก็ไม่ทำไมหรอกครับเสี่ย อีกหน่อย ก็คงพาลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย มาอยู่กันทั้งขโยง มาเป็นปิงเกาะสิงหวงศ์ ไอ้คิน มันจะมากไปแล้วนะ ถ้าแกลำบากใจนัก ก็ออกมาอยู่ข้างนอก ด้วยทิฐิที่ทั้งสองมีให้กัน จึงเกิดปากเสียงกันขึ้น สุดท้ายก็จบลงด้วยธนินเดินปึงปังออกมาจากห้องทำงานของบิดา พร้อมกับเสียงปังของประตูไม้แกะสลัก ที่ห้องทำงานถูกปิดกระแทกอย่างแรง วุฒิไกรหย่อนก้นลงเก้าอี้อย่างอ่อนใจ เขาดีใจที่ลูกชายคนเดียวอย่างธนินกลับมาจากอเมริกา เขาชื่นชมความสำเร็จที่ธนินได้รับ แต่ทุกครั้งที่ทั้งสองหันหน้าเข้าหากัน ก็จะลงเอยกันด้วยการมีปากเสียงกันทุกครั้งไป ในช่วงบ่ายของวันจะเป็นช่วงที่หน้าเคาน์เตอร์เงียบเหงา สองสาวสวยหน้าฟรอนต์ต่างสับผงกหลังจากข้าวเที่ยง นุ่น เดี๋ยวเรามานะ ขอเข้าไปล้างหน้าแต่งหน้าใหม่ในห้องน้ำก่อน ไม่ไหวแล้ว จะหลับเสียให้ได้ บอกกับเพื่อนสาวที่เงยหน้าขึ้นปาดน้ำลายที่ข้างแก้ม แล้วก็ฟุบกับเคาน์เตอร์ตามเดิม น้ำเย็นที่ผ่านผิวบางสร้างความสดชื่นให้เธออย่างเต็มตา ละอองน้ำจากสเปรย์น้ำแร่ทำให้หญิงสาวกระปรี้กระเปร่า ก่อนจะลงรองพื้นใหม่บางๆ ใช้บลัชออนสีส้มพีชช่วยทำให้แก้มขาวไม่จืดซีด ริมฝีปากเรียว ถูกตกแต่งด้วยลิปสติกสีเดียวกับแก้ม แค่นี้หญิงสาวก็ตื่นเต็มตา พร้อมทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว ร่างบางเดินออกมาจากห้องน้ำ เธอกำลังฮัมเพลงอย่างสบายอารมณ์ แต่จู่ๆก็ถูกกระชาก เข้าไปในมุมอับ โดยมือปริศนาของใครบางคน เธอร้องให้เขาปล่อย ยื้อแย่งข้อมือตัวเอง แต่ก็ถูกลากมาในมุมอับจนได้ ยังไม่ได้พูดอะไร มือหนาก็ยกขึ้นมาบีบคางมนอย่างแรง เธอกับพี่สาวของเธอ อย่าหวังว่าจะได้ทุกอย่างที่หวัง ขอเตือนไว้ก่อนนะ ถ้ายังขืนชูคอเป็นกิ้งก่าได้ทองอยู่แล้วก็ พี่สาวเธอกับเธอ ไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุขแน่ๆ สะบัดข้อมือออกจากคางอย่างแรง ทำให้หน้าสวยสะบัดไปด้วย ออกไปจากบ้านสิงหวงศ์ก่อนที่ยังครบสามสิบสอง ไม่อย่างนั้น อย่าหาว่าฉันไม่เตือน เขาชี้หน้าคาดโทษเธอ แล้วก็หมุนตัวออกไปทันที อลินารายกมือขึ้นมาทาบอก กลัวกับคำขู่ของเขา แต่ที่เธอเสียใจกว่านั้นก็คือ เขาจำเธอไม่ได้ เขาจำเธอไม่ได้จริงๆ ข้อนี้มันทำให้ร่างบางหมดแรง ฟุบลงไปร้องไห้ที่พื้น แต่ไม่เป็นไร เธอจะบอกเขาเอง แต่คงรอให้เขาใจเย็น และเลิกโทษ เลิกโกรธพี่สาวของเธอก่อน ธนินมายังห้องสวีทรูมที่เขานั้นพัก เขาจัดการเก็บข้าวของทุกอย่างใส่กระเป๋าเดินทาง เขาจะกลับไปอยู่ที่บ้าน จะกลับไปทวงทุกอย่างที่เป็นของมารดาคืน เขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงหน้าด้านสองคนนั้น ได้อยู่บ้านที่พ่อกับแม่ของเขาเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่มีวัน คุณหนู ทันทีที่รถหรูแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านสิงหวงศ์ เหล่าบรรดาคนรับใช้ต่างมาต้อนรับกันเป็นแถว คุณหนูกลับมาอยู่บ้านกี่วันคะ แววตาคนรับใช้เก่าแก่ของบ้าน และคนรับใช้ที่สนิทกับมารดาที่สุด เอ่ยอย่างดีใจที่คุณหนูของเธอกลับบ้าน ไม่ได้เจอคุณหนูตั้งนาน ดูสิ หล่อขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ ถึงแม้ธนินจะเติบโตแค่ไหน เขาก็คือคุณหนู คุณหนูธนินของแววเสมอ เพราะเธอเห็นเขามาตั้งแต่นางฤดีอุ้มท้องจนคลอดเติบใหญ่ แล้วคุณหนูธนินก็ยังเป็นเด็กชายในสายตาของแววอยู่วันยังค่ำ วันไหนที่วุฒิไกรกับฤดีมีปากเสียงกัน ก็ได้แววนี่แหละ คอยปลอบ คอยโอ๋อยู่ตลอด ร่างสูงกำยำโผล่เข้ากอดหญิงรับใช้สูงวัยในอ้อมกอด ตอนนี้อ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุด ก็คงจะมีแต่กับหญิงรับใช้คนนี้ ผมก็คิดถึงป้าแววครับ รอยยิ้มอ่อนโยนประดับอยู่ที่ใบหน้าหล่อของคุณหนูของบ้าน ระหว่างที่คนรับใช้อื่นๆช่วยกันยกกระเป๋าเดินทางไปยังห้องนอนของชายหนุ่มธนินก็ถามถึงสองพี่น้องปลิงดูดเลือดนั่นทันที คนพี่ตอนนี้ไม่อยู่หรอกค่ะ เห็นว่าออกไปนวดหน้าในกายขับรถไปส่งน่ะ คนขับรถที่ว่า ชื่อกายคือลูกชายของนายเลิง คนขับรถคนสนิทของวุฒิไกรเขาอายุสามสิบปีหน้าตาดีเข้าขั้นนางแบบ ตามหน้านิตยสารยังเคยมีรูปของเขาขึ้นปกอยู่เรื่อยๆแต่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงหรือเป็นที่นิยมมากนัก บางครั้งเขาก็ได้งานถ่ายแบบเป็นจ็อบพิเศษ ซึ่งกายโตมาพร้อมๆกับธนิน แค่อายุอ่อนกว่าเขาสามปี แล้วไอ้กายเนี่ย สนิทกับเมียใหม่ของเสี่ยมากไหมธนินถาม ป้าก็ไม่ทราบนะคะ แต่คุณผู้ชายให้นายกายเป็นคนขับรถส่วนตัวของคุณสาลีคุณหนูถามทำไมหรอคะ รอยยิ้มร้ายผุดขึ้นที่มุมปากทันที ไม่มีอะไรครับ ก็ถามไปแค่นั้นแหละ ตอนนี้ผมหิวจังเลยคิดถึงข้าวผัดกุ้งใส่แครอทฝีมือของป้าแววจะแย่ ได้เลยค่ะเดี๋ยวแววจะไปทำมาให้นะคะ หญิงรับใช้หันมาหยิกแก้มสากของธนินอย่างเอ็นดูธนินเดินอย่างใจเย็นไปรอที่โต๊ะกินข้าวตัวใหญ่ ที่ห้องโถงที่ติดกับห้องครัวสายตาจับจ้องไปที่เก้าอี้ซึ่งเคยมีเด็กชายตัวเล็กๆนั่งอยู่ ตรงข้ามก็คือนางฤดีส่วนที่หัวโต๊ะ ก็คือนายวุฒิไกร ภาพแห่งความทรงจำของครอบครัว ค่อยๆผุดขึ้นทีละภาพอย่างชัดเจน เสียงหัวเราะอย่างมีความสุขดังก้องคล้ายกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น ชายหนุ่มก้มหน้ายอมรับว่ามันจะไม่มีวันได้เกิดขึ้นอีก รอไม่นานเกินรอ ข้าวผัดก็ส่งกลิ่นหอมหน้าตาที่เขาคุ้นเคยมาวางอยู่ตรงหน้า ขอบคุณครับป้าแวว สาวใช้ยืนถือถาดไม้ของธนินอย่างภูมิใจ เด็กชายรูปร่างสูงโปร่งในวันนั้น กลายเป็นชายหนุ่มที่สง่างามในวันนี้ คุณหนูนี่คะ ไปร่ำเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา กลับมายังจะมากินข้าวผัดฝีมือป้าอีก ก็มันอร่อยนี่ครับ ผมจะกินทุกวันเลย พูดทั้งๆที่ข้าวยังอยู่เต็มปาก หญิงรับใช้หัวเราะเล็กน้อย ก่อนที่จะไปเดินรินน้ำเย็นมาให้ ทานเยอะๆเลยนะคะคุณหนู อรินนาลากลับมาจากทำงาน แต่ในใจก็ยังหวั่นๆอยู่กับคำขู่ของเขา เขาเกลียดเธอไปแล้ว ครานี้เธอจะทำอย่างไรดี ตลอดระยะเวลาทำงานที่เหลือ เธอไม่มีสมาธิเลย เพราะมัวแต่ครุ่นคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ จนกระทั่งได้เวลาเลิกงาน เลิกงานหรือยังนาลา พี่อยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปรับ อีกประมาณสิบห้านาทีค่ะพี่สา อลินนาลาก้มลงไปแอบรับโทรศัพท์ที่ใต้เคาน์เตอร์ เลิกงานแล้ว อย่าเพิ่งกลับนะ รอพี่ก่อน เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกัน สองสาวใช้เวลาในการเลือกซื้อของใช้ส่วนตัว และช้อปปิ้งเพลิน จนเวลาย่ำเข้าไปเกือบสี่ทุ่ม รถหรูของนายกายที่เป็นคนขับเข้ามาจอดเทียบท่า แห่งบ้านสิงหวงศ์ สองพี่น้องลงมาจากรถพร้อมกับถุงกระดาษในมือ ยี่ห้อข้าวของที่ไปเลือกซื้อกันมา ธนินที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ไม่ไกล เห็นสองพี่น้องเดินคุยกันเข้าบ้าน เขาก็เปิดศึกทันที เป็นยังไงล่ะ วันนี้ผลาญสมบัติของสิงหวงศ์ไปเท่าไหร่ ดูท่าทางคุณสองคนจะมีความสุขเนาะ ได้ใช้ข้าวของแพงๆ ได้นั่งรถหรู อยู่บ้านหลังโตๆ ทั้งที่ใช้หว่างขาเป็นบันไดก้าวเข้ามา แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าผมยังอยู่ อย่าหวังว่าจะได้นั่งนั่งนอนนอน ใช้เงินใช้สมบัติของแม่ผมกันอย่างน่าระรื่น สองพี่น้องยืนเบียดกันตัวแทบจะติดกัน เพราะสายตาที่มองมา ไม่มีการปิดบังว่าเหยียดหยันหรือดูแคลนแต่อย่างใด ธนินเดินรอบๆ มองดูทั้งสองด้วยสายตาชิงชังอย่างไม่ปกปิด ขอโทษนะคะคุณธนิน เราสองคนพี่น้องจะอยู่ในที่ของเรา จะไม่ไประรานในส่วนของคุณ สาคิดว่า สาลียังพูดไม่ทันจบประโยค ก็ถูกสวนขึ้นมาโดยลูกชายของเจ้าของบ้าน อวดดี เธอคิดว่า เธออยู่ในระดับที่จะมามอง หรือเอ่ย หรือต่อรองอะไรได้หรอฮะ น้ำเสียงแข็งก้าว ทำเอาหญิงสาวทั้งสองสะดุ้งโหยง รังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากชายหนุ่มนั้น ทำอรินนาราหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง สาลีก้มหน้างุด มันจริงอย่างที่ชายหนุ่มบอก เธออยู่ในสถานะที่ไม่อาจจะต่อรองหรือต่อปากต่อคำกับเขาได้ มานี่ เขาคว้าต้นแขนของอลินนาราให้ออกจาก สาลี จำไว้ว่าพี่สาวเธอทำอะไรไว้บ้าง และฉันจะตอบแทนเธอสองคนอย่างสาสม ดวงตาหวานจ้องมองตาของชายหนุ่มที่มองมาอย่างดุกร้าวไม่ลดละ นี่ปล่อยน้องของฉันนะ สาลีพยายามแกะมือคีมที่บีบต้นแขนของน้องสาวตัวเอง ธนินสะบัดมือออกราวกับว่าขยะแขยงมันเต็มที ก่อนที่จะเดินออกไปจากวงสนทนา เจ็บไหมนารา สาลีก้มดูรอยแดงที่ต้นแขนอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกพี่สา คิ้วเรียวขมวดเข้ากันอย่างเป็นปม เขาเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่พี่คินคนเดิมของเธออีกแล้ว และมันก็ไม่จำเป็นที่เธอจะต้องจดจำเขาในนามของพี่คิน พี่ชายที่แสนดีอีกต่อไป นารา เข้าห้องนอนแล้ว ล็อกห้องให้สนิท ถ้าเกิดอะไรขึ้น ร้องให้ดังที่สุดนะ จำไว้ อดทนหน่อย ไม่นาน พี่จะขอคุณไกล ให้นาราย้ายไปอยู่ที่คอนโดเหมือนเดิม ด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องสาว เธอไม่อยากเห็นน้องสาวถูกทำร้าย แล้วพี่สาล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ใครจะมาช่วยทัน อลินาลาก็ห่วงพี่สาวไม่แพ้กัน พี่ไม่เป็นไร พี่อยู่ได้ พี่รักคุณไกล อย่างไรเสีย คุณไกลไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรพี่หรอก พี่สา เพราะเธอรักวุฒิไกรอย่างแท้จริง สาลีอยากดูแลเอาใจใส่ ให้สมกับที่เขารัก และยกย่องเธอให้เป็นเมียคนเดียว ไปเถอะ รีบเข้าห้อง ล็อกประตูให้แน่นๆ แล้วอย่าออกมานอกห้องเด็ดขาด บอกน้องสาวแล้ว แต่ตัวเองยังคงนั่งอยู่ที่โซฟาในห้องโถงกลางบ้าน เพื่อรอสามีกลับมา อลินนาราเดินขึ้นมายังชั้นสองของบ้านอย่างระแวดระวัง ห้องของเธอเป็นห้องนอนที่อยู่สุดท้ายในสุด ระหว่างทางเดินจะต้องผ่านห้องนอนของคุณผู้ชาย และห้องรับรองแขกอีกสองสามห้อง ห้องนอนอยู่แค่ไม่ถึงสิบก้าว แต่ก็ถูกมือปริศนามาปิดปาก แล้วถูกอุ้มจากด้านหลัง จนเท้าลอยเหนือพื้น ทำได้แค่ส่งเสียงอู้อี้ในลำคอ การดิ้นยุกยิกไม่ได้ทำให้เธอเป็นอิสระจากพันธนาการนี้เลย อย่าร้อง ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เสียงกระซิบอย่างแผ่วเบาจากด้านหลัง ลมหายใจร้อนๆที่พ่นล้นใบหู ทำเอานลินนาราสติกระเจิง เสียงทุ้มที่เธอคุ้นเคย เธอจำมันได้ดีว่าคนที่ฉุดเธอมาจากทางเดินเป็นใคร มือหนายังคงปิดปากเรียวแน่น ระหว่างที่คนตัวสูงเอี้ยวตัวไปกดสวิตช์ไฟ แสงสว่างที่ฉายขึ้นมันทำให้เห็นว่าเธออยู่ใกล้ใบหน้าหล่อเหลาแค่ปลายจมูก ภายในห้องนอนกว้างขวางเงียบจนได้ยินเสียงของนาฬิกาที่แขวนไว้ที่ฝาผนัง ธนินทร์พยายามสกัดกั้นความหวามไหวบางอย่างที่ทำให้หัวใจดวงแกร่งเต้นระรัว ตอนเมื่อยามสบสายตากับดวงตาหวานคู่นั้น อลินนาลาไม่มีแม้จะหลบหลีกสายตาคมที่จ้องมาอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอไม่ได้กลัวเขาแต่อย่างใด แต่กลับมีความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นมาแทน เธอคิดถึงเขา ลากดิฉันมามีอะไรคะ หรือว่าจะมาฆ่าปิดปากฉัน เอาเลยสิ รออยู่ทำไม จากสายตาที่มองมามีแต่ความเกลียดชังที่เขามีให้ ปากดี ไม่ต้องกลัวหรอก เธอได้ตายสมใจแน่ แต่ไม่ใช่วันนี้ ฉันจะทำให้พี่ของเธอกระอักเลือดตาย พี่เธอจะได้รู้ว่าการสูญเสียคนที่รักมันเป็นยังไง มือหนาเท้าที่กำแพง โดยมีร่างอรชรถูกกักไม่ให้ไปไหน ไม่ต้องมาขู่ ฉันอยู่เป็นกาฝากที่บ้านนี้อีกไม่นานหรอก แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ ว่าฉันจะเอาสมบัติที่คุณหวงนักหวงหนา สักบาท ฉันก็จะไม่เอาไป มือบางผลักอกแก่งให้ออกห่างจากตัว เพราะชายหนุ่มเริ่มรุกเข้ามาใกล้ จนเธอได้กลิ่นบุหรี่จากลมหายใจของเขา ก็ให้มันจริงอย่างที่ปากพูดก็แล้วกัน ธนินทร์ค่อยๆเลื่อนใบหน้าไปใกล้กับดวงหน้าหวาน คล้ายกับมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ทำให้เขาคิดว่าจะใช้ริมฝีปากสัมผัสกับปากเรียวอวบอิ่มนั่น แต่ก็ทำใจแข็ง ผละออกมาในที่สุด ออกไป เขาย้ายตัวเองให้ห่างจากกายอรชรที่หอมหวานนั่น เกรงว่าถ้าอยู่ใกล้เธอมากกว่านี้ จะอดใจไม่ไหวขย้ำเธอเสียก่อน